หวัดสุรินทร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะผู้ถือป้ายเป็นนักเรียนจากโรงเรียนสุรวิทยาคารค่ะ ได้ตามมาด้วยช้างน้อยนะคะเดี๋ยวเข้ามาแล้วค่ะ The theme of the first procession is Together in Remembrance. For one hundred Queen Sirikit Queen Mother.
และทีนี้ก็จะเป็นส่วนของคณะขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับสมาชิกสภาแล้วก็ ทีมงานที่ทำให้งานยิ่งใหญ่ในวันนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะถือว่าเป็นแม่กองการจัดงานต้อนรับและเลี้ยงอาหารช้างสุรินทร์นะคะขอเสียงปรบมือให้ต้อนต้อนรับนะคะสำหรับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะคะนำโดยท่าน
นี้ ท่านรองนายกแล้วก็สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ประมือต้อนรับเลยคร
ใช่ค่ะ ท่านรองันายกสมาชิกนะคะและท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะท่านจะนั่งช้างเข้ามาท่านธัญพรมุ่งเจริญพรนะคะเดี๋ยวตามมาติดๆนะคะตอนนี้ส่งท่านรองนายกนะคะแล้วก็ท่านสมาชิกนำมาก่อนเลยนะคะถือว่าเป็นแม่กองสำหรับการจัดงานต้อนรับและเลี้ยงอาหารช้างที่สำคัญนะคะช้างน้อยน่ารักค่ะสามเชือกเป็นช้างน้อย
บ จากไหนฮะ
เอฟ สี่ มากเลยนะคะทั้ง หลากหลายเลยค่ะอาจจะไม่ได้พูดถึงชื่อน้องช้างอย่างครบถ้วนนะคะก็ให้แต่ละท่านนะคะได้สังเกตนะเอกลักษณ์ของช้างแต่ละเชือกนะว่ามีความน่ารักมากน้อยอย่างไรวันนี้แต่งกายสวยงามมากๆเลยนะคะ สุรินทร์เลี้ยงช้างเปรียบเสมือนคนในครอบครัวนะคะมีความรักความเอาใจใส่ แล้วก็ดูแลกันแบบบูรณาการตลอดชีวิตเลยดังนั้นแล้วเรารักช้างเหมือนรักคนใน
เรามาอยู่ถึงอนุสาวรีย์นะคะทุกคนก็จะอยู่ฝั่งนี้นะคะ
เราก็ดูเป็นผู้บริหารถ้าช้างมีอายุมากๆนะคะก็ถือว่าเป็นบรรพบุรุษของเราด้วยเช่นเดียวกันค่ะแล้วก็ด้วยความที่เรามีความรัก
ก็ โต๊ะจีนช้างนะคะทุกคนเนาะ ก็จะเป็นงานกินเลี้ยงช้างช้างแห่มาถึง เป็นบางส่วนแล้วนะคะทุกคน
ผูกพันแบบนี้นะคะทำให้ช้างจังหวัดสุรินทร์ของเรามีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นก็คือเป็นช้างที่แสนรู้น่ารักประจำสังคม
อาน้องเพชรนะคะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์เป็นขบวน
ต้องอยู่ฝั่งนี้นะคะทุกคน
มีการการ ประกอบในส่วนของสมัยโบราณด้วยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นความสวยงามแล้วก็เรียกว่าเป็นความสง่างามค่ะสำหรับช้างเผือกนะคะอันนี้ต้องขออนุญาตเรียนให้ทราบนะเราแต่งกายช้างให้
สวยงาม
เอ่อเป็น สัญลักษณ์เหมือนช้างเผือกเท่านั้นนะคะสีที่ใช้ทาอยู่บนช้างนี่มีความปลอดภัยต่อช้างนะคะก็ไม่ต้องกังวลนะคะช้างก็รู้สึกสบายด้วยค่ะค่ะเหมือนกับว่าได้โบกให้ตัวที่รู้สึกสบายนี่คือขบวนช้างเผือกพระเสวตคู่พระบารมีศรีกษัตริย์ไทยค่ะ
ก็ขบวนแห่มาถึงหน้าอนุสาวรีย์นะคะทุกคน นะคะก็มารวมกันหลายๆเชือกตรงจุดนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นช้างเผือกนะคะ
古代举办白象的由来。
えー、二つ目の行列は、白象の行列です。えー、ラチャパップリン大学の学生さんと入ってきました。
ค่ะและขณะนี้นะคะขบวนที่สามนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นพลายเสกนะ
ร่วมใจรู้รักสามัคคีและขบวนหัวหน้าส่วนราชการนะคะก็เข้าสู่ ลานอนุสาวรีย์เรียบร้อยแล้วนะคะค่ะเราก็จะได้เห็นนะคะว่ามี ขบวนนะคะที่งดงามมากๆเลยนะคะจากโรงเรียน สุรวิทยาคารเป็นผู้ถือป้ายนะคะแล้วก็
โอ้ย ขอเมืองเฮาตัวนี้
ในส่วนของ ช้างที่นำหัวหน้าส่วนราชการนำโดยท่านจำเริญ Of Bicycle Theater in Unity and Harmony, led by uh, the Vice Governor of Surin Province and uh, his
สำนักงานจังหวัดสุรินทร์ นายอำเภอเมืองสุรินทร์ประธานหอการค้าจังหวัดสุรินทร์ครับประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดสุรินทร์ ธิดาผ้าไหมสุรินทร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีท่านผู้มีเกียรติ รองผู้ว่าจังหวัดสุรินทร์ครับท่านรอง
ช้างก็มาถึงเรียบร้อยนะคะก็จะงานกินเลี้ยงนะทุกคน
ยา
นะคะ
ไพโรจน์ถาวรพัฒนาศรีครับผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมราชการครับช้างนาสวย พลอากาศเอกร้อยเอก ที่ผู้บัญชาการกองบัญชาการควบคุมการปฏิบัติการทางอากาศ และภรรยาและก็ธิดาช้าง
ก็จะเป็นพิธีกินเลี้ยงช้างประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แปด นะคะในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะทุกคน ของ
พระราวครับสปกรนะครับ
น้องเพชรนะคะตรงจุดนี้นะคะทุกคน เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะคนเยอะมากนะคะ ทั้งช้างคนเต็มเลยนะคะทุกคน อัศจรรย์ทั้งสองฝั่งเลย
อ่าทีมงานของ อ่า ของกรมประชาสัมพันธ์และกรมประชาสัมพันธ์เราด้วยนะฮะ
วันนี้นะคะบรรยากาศนะคะของความยิ่งใหญ่ช้างสุรินทร์ถ่ายทอดผ่านเพจของกรมประชาสัมพันธ์นะคะ
กรมประชาสัมพันธ์ท่านติดตามได้
ซึ่ง ใช่ค่ะ
นะคะบรรยากาศ
เข้าไปในเพจของกรมประชาสัมพันธ์แล้วก็สามารถกดไลค์กดแชร์ได้นะคะแต่ว่าในส่วนของทีมงานในการที่จะทำการถ่ายทอดบรรยากาศทั่วทุกมุมของงานต้อนรับเลี้ยงอาหารช้างนั้นนะคะต้องขอบคุณไปยังเจ้าหน้าที่ของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุรินทร์และรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์ด้วยนะคะต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เทศกาลเลี้ยงช้างนะทุกคน คนลุกเหรอคะ
โรที่คนสุรินทร์นะทำงานท่านว่าที่ร้อยตรีกิติวัฒน์มณีรัตน์
มหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์นะคะ
ประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์ว่าที่การกีฬาพรนิยมชม
ยิ่งใหญ่นะคะ ก็จัดขึ้นนะคะ
สุรินทร์นะคะลูกหลาน
ทุกๆปีนะคะทุกคน
ชาวสุรินทร์นะทำงานเพื่อบ้านเมืองค่ะ
นะคะ แน่นเลยนะคะแน่นอัศจรรย์เพราะว่าตรง
เลยนะคะคนสุรินทร์นะคะ
กลางเขาก็จะเอาไว้ให้
สุรินทร์เหลา
ประชาชนนะให้ผู้ชมได้
ภาษานะคะ
ให้ช้างได้เดินนะคะ
เดี๋ยวให้ทางทีมงานเราช่วย
นี่นะคะทุกคนบรรยากาศ
ส่งเสียงหน่อย
นี่นะคะ
อ่าเป็นหลากหลายภาษานะคะบรรยายได้เลยค่ะในช่วงเวลานี้ค่ะ
นี่ยังมาไม่หมดนะคะทุกคน ทุกคน เดี๋ยวเราเก็บเป็น อี พี แรกให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ
พี่น้องนะแล้วก็ชาวต่างชาติมามากมายนะครับผมเก็บภาพบรรยากาศบางส่วนนะส่วนโต๊ะใหญ่นู่นจะยาวไปถึงอ่า นู่นเลยนะครับผมที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์นะอยู่ด้านขวามือนะเดี๋ยวพี่ชัยจะลงไปทางโน้นนะครับผม
จังหวัดสุรินทร์สนุกสนุกนะคะที่
อ๋อเดี๋ยว
ให้
เดี๋ยว
เพลิดเพลิน
เดี๋ยวจะลงก่อน
ความ เพลิดเพลินนะคะ
นะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี ก็
สิ่งนะเพลงช้าง
เก็บ บรรยากาศ อี พี แรกไว้ก่อนนะคะทุกคนเนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันช่วงที่สองต่อไปนะคะขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกทุกกำลังใจที่ให้การสนับสนุนของเรานะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้มินขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะสุขสวัสดีจะไปเกิดทุกคนทุกท่านนะคะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ